ประกันภัยอันซื้อให้เลย บัตรเติมน้ำมันอีก 2,000 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ ขับฟรีอีก 45 วัน ถ้าเกิดอย่างตัว Airbag เนี่ย Yaris ATIV จะมีมาให้ทั้งหมดนั่นคือ 7 ใบ 2 อย่างเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแล้วแน่นอน 1 นั่นก็คือจะเป็นตัวกรองอากาศ 2 นั่นคือแบตเตอรี่ อันนี้คือกล้องมองหลังที่มีติดมาให้กับตัวรถนะ แล้วก็ตัวยางจะมีการเปลี่ยนใหม่แล้ว 4 เส้น ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับอันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้มีอีโก้คาร์ซีดานในราคาประหยัดผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 ตลอดสัญญาแล้วก็ฟรีดาวน์ได้ด้วย พร้อมโปรโมชั่นดีๆ ต้อนรับในส่วนของวันวาเลนไทน์นะครับ ตัวนี้เป็น Yaris ATIV ฮะ 1.2 ตัว Mid นะครับ รถเนี่ยเราได้มาเป็นในช่วงปี 20.20 นะครับสำหรับตัวนี้ถ้าเกิดเราไล่กันในเรื่องของตัวเกรดรุ่นย่อยเนี่ยหลายคนก็น่าจะทราบนะครับ ว่าถ้าเกิดอย่างตัวใหม่เนี่ยมันจะเรียกว่า JEG แต่ถ้าเกิดอย่างโฉม Minor Change มันจะเรียกว่า Entry Mid แล้วก็ตัว High เป็นแบบนี้นะครับ Mid มีอะไรมาบ้าง 1. ไฟหน้าจะให้มาเป็นหลอดไส้แบบธรรมดาอย่างนี้นะครับเป็นตัวหลอดแบบฮาโลเจนธรรมดาธรรมดาเลย ไม่ได้มีอะไรมาก รถตัวนี้นะฮะ มันจะมาเน้นในเรื่องตัวความประหยัดเป็นหลัก แล้วก็ในส่วนของการนั่งแบบอเนกประสงค์ และในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ส่วนตัวรถเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงิน อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่อาจจะมี เวลาที่ดูแลตัวรถไม่ได้เยอะเหมือนกับคนอื่นนะครับรถสวยปีใหม่ไม่น้อย แล้วก็สภาพดี ตรงนี้เนี่ยเป็นอย่างคันนี้จริงๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ ตอนนี้เนี่ยอันได้มีการสตาร์ทเครื่องยนต์เอาไว้ด้วยนะ เพราะว่าสำหรับอย่าง basic มือใหม่ในการดูรถนะครับ เราก็ควรที่จะมีการสตาร์ทเครื่องไว้ไม่ว่าจะเป็นการฟังเสียง หรือเช็คในส่วนของกำลังอัดนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมเป็น 1.2 Auto CVT ตัวนี้มันจะเป็นตัวเครื่องใหม่นะครับ เป็น VVTiE ก็คือจะเป็นระบบอัจฉริยะกว่ายาริสตัวปีประมาณ 2017 นะครับ อันนี้โครงสร้างเดิมๆหมดเลยนะครับ สีแห้งบางเดิมจากโรงงาน หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสี แล้วก็สำหรับตัวฉนวนกันความร้อนเนี่ยก็มีให้เหมือนเดิม อยู่ใต้ฝากระโปรงหน้า แล้วก็แผงหลังเครื่องยนต์นะครับสองอย่างที่ได้มีการเปลี่ยนแล้วแน่นอนหนึ่งนั่นก็คือจะเป็นตัวกรองอากาศ 2 นั่นคือแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวสำหรับตัวของเหลวระบบต่างๆ ตรงนี้เดี๋ยวมีการเปลี่ยนให้ใหม่ก่อนส่งมอบนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างเราจะเช็คเครื่องเนี่ยเราดึงตรงนี้ขึ้นมาได้เลย นั่นคือตัวก้านหัวน้ำมันเครื่องนะครับไอ้น้ำมันเครื่องเนี่ยคือมันมีอยู่แล้ว รถปี 20 น้ำมันเครื่องแห้งเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเกิดเรามีการเช็คมันก็จะไม่มีการเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้อย่างหนึ่งคือฝาเครื่องมันจะเป็นตัวสีดำด้าน ถ้าเกิดมันมีเศษน้ำหรือน้ำมันกระเด็นขึ้นมามันจะเปิดเต็มตรงนี้เลยเป็นรอยให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนอันนี้อันก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับแล้วก็รับประกันโครงสร้างให้ มีบริการหลังการขายให้หมดเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นตัวรถปีใหม่เป็นตัวรถปีเก่าเป็นรถคลาสใหญ่เป็นรถคลาสเล็กตรงนี้มีบริการให้หมดเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัวด้านข้างกันบ้าง แต่หลักๆที่สำคัญเลยก็คือราคาเนี่ยมันเหมาะสำหรับอย่างในการเริ่มต้นออกเป็นรถคันแรก อันนี้ต้องบอกตามตรงแบบนี้ นะฮะหรือว่าผู้ที่จะสร้างเครดิตในช่วงเริ่มต้นอายุประมาณ 20 กว่าขึ้นไปนะครับด้านข้างเนี่ยเส้นสายดีไซน์เดิมหมดเนี่ยนะฮะมันจะออกแบบปูดๆใหญ่ๆหน่อยนี่ก็คือจะเป็นเอกลักษณ์แต่มันจะไม่ได้ทำเทียบกับตัว Vios แต่ในลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับตัวล้อเนี่ยจะให้มาเป็นสี two-tone ปัดเงาตรงนี้จะให้มาเป็นแม็กอลลอยนะถ้าเกิดเป็นตัวเริ่มต้นจะเป็นล้อกระทะแปะ แล้วก็ตัวยางจะมีการเปลี่ยนใหม่แล้ว4เส้นนะครับส่วนระบบเบรกเนี่ยด้านหน้าจะเป็นตัวดิสด้านหลังจะเป็นตัวดรัมนะครับฟิล์มก็จะมีการติดมาเป็นตัวเบอร์ทึบแต่ไม่ได้แบบ มืดหรือว่าสนิทเลยนะสำหรับตัวนี้ก็อยู่ประมาณสัก 60-40 หรืออาจจะบางกว่านี้คราวนี้เนี่ยเราไล่ขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่เสา A เนี่ยนะฮะเสา A เนี่ยถ้าเกิดอย่างคู่หน้าเนี่ยมันจะมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากเพราะนั้นวิสัยทัศน์ในการมองสำหรับในตำแหน่งฝั่งคนขับเนี่ยคือจะไม่ได้มีการมาบดบังเราจะโฟกัสไปทั้งคนที่มีร่างกายสรีระตัวเล็กแล้วก็คนตัวใหญ่คราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวภายในตรงนี้กันบ้างครับ ประตูเนี่ยเปิดได้กว้างมาก ขึ้นลงโดยสารสำหรับในตำแหน่งตอนหน้านี้ถือว่าสะดวกสบายยังไงก็นั่งได้แบบอิสระอยู่แล้วคราวนี้หลายคนอยากดูเนี่ยก็คือจะเป็นตรงนี้ ยางขอบประตูเนี่ยจะเป็นของเดิมนะ รถไม่ได้มีการจอดตากแดดแน่นอนเห็นได้จากตัวความใหม่ของตัวยางขอบประตูนะครับแล้วก็ตัวรอยเม็ดอาร์คตรงนี้เม็ดอาร์คเดิมกลมคมสวยเห็นอย่างชัดเจนแล้วก็ไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งบิดเบี้ยวหรือว่าผิดเพี้ยนไปจากตัวเม็ดอื่นเว้นระยะช่องไฟตามปกติเหมือนตัวรถเก๋งทั่วไป นะครับถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ามันเป็นการทำเม็ดอาร์คขึ้นมาใหม่ หรือมีการดึงตัวด้านข้างออกมาจากอุบัติเหตุในการชน มันจะเป็นเสาอีกลักษณะหนึ่งซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตจากตัวสีมันจะเห็นได้นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างบางคนอาจจะไม่ได้มีวิชาชีพหรือในส่วนของสายงานที่เกี่ยวกับยานพาหนะจะมองไม่ค่อยออกแต่ถ้าเกิดอย่างเราแบบนี้เราอยู่กับมันทุกวันทุกเดือนทุกปีเราจะสังเกตได้ว่าสีเดิมเป็นยังไงและถ้าเกิดอย่างสีใหม่จะออกเป็นในลักษณะโทนเฉดประมาณไหนเป็นแบบนี้นะครับส่วนถ้าเกิดอีกอย่างที่สำคัญเลยที่เน้นก็คือในเรื่องตัวการนั่ง สำหรับตอนที่2เนี่ยเราควรจะโฟกัสมันเป็นหลักอันลองนั่งให้ดูนะสูง180เซนติเมตรเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับคนที่สูง180เซนติเมตรในการนั่งตำแหน่งตอนหลังเนี่ย ช่วงหัวเข่าเนี่ยตรงนี้ก็ยังเหลือเยอะแต่เราจะเทียบทั้งหมดตรงนี้คือมันไม่ได้เพราะว่าในตำแหน่งเบาะตอนหน้ายังไม่ได้มีการปรับให้มันเข้ากับคนที่นั่งด้านหน้าแต่ถ้าเกิดอย่างนั้นนั่งอยู่ตรงกลาง ความสูงของตัวเบาะเนี่ย จะมีความสูงหรือว่ามีความนูนมากกว่าฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวามือถ้าเกิดต้องการที่จะงีบหลับนั่งอยู่ในลักษณะแบบนี้ อันไม่สามารถที่จะงีบหลับได้เพราะว่าศีรษะอันจะโดนกับตัวหลังคาพอดีเห็นไหมฮะแต่ถ้าเกิดอันต้องการที่จะหลับหรือมีการงีบสักนิดหนึ่งในการเดินทางอันต้องเอนตัวลงมานิดหนึ่งครับ เพื่อที่จะให้ศีรษะโดนกับพนักพิงหลังแบบนี้อันนี้คือท่าที่สามารถนอนได้แต่ถ้าเกิดมันยังรู้สึกว่าคอมันหักจนเกินไปเราก็ล่นระดับลงมาแบบนี้อีกสักนิดหนึ่ง นี่คือท่าทางในการงีบหลับตอนที่เรามีการเดินทางในลักษณะของคนสูง180ตรงนี้คือสบายมากนะครับส่วนถ้าเกิด ที่พักแขนตรงกลางอันนี้คือจะไม่ได้มีมาให้ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวภายในในตำแหน่งตอนที่2แต่หลายคนอาจจะมีการสงสัยว่าทำไมถึงไม่เป็นตัวเบาะหนัง ทำไมถึงเป็นตัวเบาะผ้ากำมะหยี่เพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือมันเป็นตัวมิด แต่ถ้าเกิดยังเป็นตัวท็อปมันจะเป็นตัวเบาะหนังสีดำอีกแบบหนึ่งนะครับคราวนี้ด้านหลังเนี่ยโลโก้มันจะชัดเจนเลย ถ้าเกิดอย่างยาริสธรรมดาไม่มีคำว่า ATIV นั่นคือตัว5ประตู แต่ถ้าเกิดมีคำว่า ATIV ตามท้ายนั่นคือซีดาน4ประตูแบบนี้นะครับไฟท้ายนะฮะไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติติดหมดทุกดวงจะเป็นแค่เฉพาะตัวไฟเบรกอย่างเดียวที่จะเป็นหลอดแบบ LED แต่ถ้าเกิดเราจะเปิดด้านหลังนะครับต้องเปิดจากภายใน หรือไม่งั้นจะเป็นในตำแหน่งของตัวกุญแจรีโมท มันไม่ได้มีตัวเบ้าในการไขหรือเป็นตัวปุ่มในการกดอันนี้คือมันจะไม่มีสำหรับในเกรดตัวมิด แล้วก็จะมีตัวกล้องมองหลังมาให้อันนี้คือกล้องเดิมติดมาจากตัวโรงงานนะ ถ้าเกิดอย่างกล้องใหม่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ พื้นที่ในการเก็บสัมภาระตอนหลังเนี่ยโอ้โหตรงนี้ถือว่ากว้างมาก นะครับพวกแบบกระเป๋าเดินทางนะฮะท่านผู้ชมนะครับพวกอย่างของจิปาถะทั่วไปของชงของใช้ทุกอย่างได้หมดแล้วก็ ด้านหลังตรงนี้ยางอะไหล่สำรองไม่มีแล้ว ก็จะเป็นที่ปะยางฉุกเฉินให้แทน นะครับ มันก็จะเพิ่มในเรื่องตัวเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ หรือว่าความล้ำหน้าอะไรใหม่ๆ ใส่มาให้กับตัวรถแบบนี้ ถ้าเกิดอย่างบางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเปลี่ยน มันมองแล้วรู้สึกว่ามันอาจจะยุ่งยาก แต่ถ้าเกิดทำให้เป็นเดี๋ยวตรงนี้อาจจะมีการสอนให้อีกทีหนึ่ง เนี่ยนะฮะเดิมๆสวยๆเลยนะครับ พวกแบบด้านทงด้านท้าย ส่วน sealer อันนี้เขาจะเรียกว่า sealer นะ ที่เขาชอบว่าเล็กจิบเนี่ย ถ้าเกิดเรียกกันในศัพท์ภาษาแบบ ไฮโซนิดนึงอะเรียกว่า sealer นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตอนหลังเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ATIV เนี่ยมันอเนกประสงค์ฮะ แต่ถ้าเกิดส่วนใหญ่ถามว่าในปัจจุบันเนี่ย Vios กับ ATIV ตัวไหนยอดนิยมมากกว่าสำหรับในการที่อันคุยลูกค้ามาเป็นแบบประจำและอย่างสม่ำเสมอนะ ตรงนี้จะแสวงคำตอบได้เลยนั่นคือ ATIV นะครับ มันก็จะมีข้อไล่เลี่ยกันแล้วแต่คนชอบแล้วแต่ผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อตรงนี้ได้ เดี๋ยวต่อไปอันพาเข้าไปดูภายในกันอีกสักนิดหนึ่งไปกันเลยครับ มาภายในในตำแหน่งตอนหน้ากันบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยคอนโซลเนี่ยก็จะเป็นตัวสีดำด้าน และก็จะมีการตัดด้วยสีบรอนซ์เพื่อความสวยงามเล็กน้อย โดยลำดับแรกเนี่ยตัวยืนพื้นเนี่ยนั่นคือในเรื่องของ Airbag ถ้าเกิดอย่างตัว Airbag เนี่ย Yaris ATIV จะมีมาให้ทั้งหมดนั่นคือ 7 ใบนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะเก็บของด้านหน้า ตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวสมุดคู่มือตัว book service น่าจะไม่ได้มีติดมาให้นะครับ เพราะว่าอย่างบางคันเนี่ยมันก็อาจจะมีบางคันมันก็อาจจะไม่มี อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา คราวนี้เนี่ยสำหรับตัวจอเนี่ยนะครับเป็นตัวจอ touch screen อันให้ดูกล้องมองหลังก่อนก็แล้วกัน อันนี้คือกล้องมองหลังที่มีติดมาให้กับตัวรถนะ แต่ว่าตัวเส้น guideline เนี่ยจะไม่ได้มีการเลี้ยวตามพวงมาลัยนะฮะ มันจะหยุดนิ่งอยู่กับที่เลย แต่ถ้าเกิดเรามองในมุมราคาประหยัดสำหรับรถในเกรดนี้อันถือว่าดีดีกว่าไม่มี แล้วก็สำหรับตัวนี้การเชื่อมต่อเนี่ยหลักๆ เลยก็คือจะเป็นตัวบลูทูธ แล้วก็จะมี Android Auto กับ Apple CarPlay อันนี้สามารถใช้สายเสียบต่อได้เลย แต่ว่า Smart Driving ตรงนี้เนี่ย อันนี้ไม่เคยใช้นะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่เคยใช้ และส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนนิยมใช้ด้วย แต่อันนี้มันน่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับอะไรสักอย่างหนึ่ง ตรงนี้ถ้าเกิดยังไงเนี่ยอันแนะนำว่าใช้แค่ตัวนี้ดีกว่า นะฮะ ก็ถือว่ามันสามารถที่จะดู map ผ่านจากในหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราก็ได้ ส่วนถ้าเกิดระบบปรับอากาศเนี่ยตัวมิดให้มาเป็น auto เลยฮะ นี่นะ เลขดิจิตอลแสดงความแรงแอร์ปรับอุณหภูมิทุกอย่างได้หมด ตอนนี้คือแอร์เย็นมากนะครับ แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำ2ช่องจะอยู่ในตำแหน่งตอนหน้าของคอนโซลเกียร์นะครับ ส่วนตัวเกียร์เนี่ยก็จะมีมาให้เล่นก็คือ S นี่ก็ย่อมาจากตัวสปอร์ต B นี่ก็คือจะเหมือนกับตัวเกียร์ low หรือไว้พอเวลาลงทางลาดชัน แต่แนะนำนะ ถ้าเกิดอย่างถนนปกติอันไม่แนะนำให้ใช้ตัวเกียร์ B นะครับ เป็น D ปกติแบบนี้อันนี้ถือว่าเพียงพอแล้ว เพราะว่าพอเวลาเรามา B เนี่ยแล้วเราขับในถนนทางที่มันปกติมันจะดังอืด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 เพราะนั้นตรงนี้ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ส่วนถ้าเกิดยังเป็นพวงมาลัย อันนี้จะให้มาเป็นแบบ multi ฝั่งซ้ายมือนี่มัลติมีเดียหมดเลยนะครับ จะไม่มีอย่างอื่น ส่วนฝั่งด้านขวามือตรงนี้ก็จะมีตัวปุ่มกดรับ กดวางโทรศัพท์ แต่เราจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราต่อบลูทูธก่อนนะฮะ ส่วนคันนี้เลขไมล์นะครับ 129,554 กิโลเราจะตีปัดขึ้นไปตีซะว่าเป็นตัว130,000ได้ไหม ได้แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกที่จะคิดเลยนะครับ แล้วก็พวกอย่างกระจกออโต้เฉพาะฝั่งหันฝั่งเดียว ส่วนถ้าเกิดมองข้างตัวนี้พับได้ แล้วก็ปรับเลนด้านในนะฮะ ซ้ายขวาแบบนี้ปรับได้ตามปกติ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขสบายในการใช้ที่ตัวรถรุ่นใหม่ๆ ควรจะมีมาให้แล้ว ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัวเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงครับ Traction Control แล้วก็ Auto Start Stop พวกนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิด Auto Start Stop เราไม่ได้ใช้ก็กดก็ได้นะฮะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ที่เหลือก็จะเป็นตัว ไฟอ่านแผนที่ และก็จะเป็นตัวไฟ ในส่วนของตอนที่2นี่มีมาให้แบบนี้เลยนะครับ รถเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก เพราะนั้นในเรื่องตัวการใช้เนี่ยหรือว่าในเรื่องของอื่นๆเนี่ยเราไม่ต้องทำให้มันเกิดความซับซ้อน เราคิดในมุมตรงๆแบบนี้เลยว่าผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 7,000 เนี่ย เราจะมีภาระเยอะเกินไปหรือไม่ นะครับ 2 กับการที่เราใช้เนี่ยมันเป็นในลักษณะแบบไหน ในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่บิดามารดาไปด้วยหรือไม่ หรือจะเป็นแค่ฉันความรัก คู่หนุ่มสาว หรืออาจจะเป็นในช่วงแรกๆ เบ่งบานเกี่ยวกับในการเพิ่งจบมาใหม่แล้วต้องการมีรถไว้ใช้ในการเดินทางไปนู่นมานั่นมานี่ มันมีหลายองค์ประกอบแบบนี้ เดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคา ATIV คันนี้กันอีกทีหนึ่งไปเลยครับ ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย สรุปและตัดสินใจ ATIV คันนี้กันได้แล้วหรือยังครับ ถ้าเกิดยังไม่ได้หรือว่ายังออกผลมาไม่พอ อันขอแนะนำเรียนเชิญนะฮะ มาดูรถตัวจริงที่ร้าน และเดี๋ยวมาทดลองขับด้วยกันอีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยอันคิดว่ามันเป็นรถที่เราซื้อได้ เป็นคันแรกเนี่ยยิ่งเป็นอะไรที่เหมาะมาก หรือว่าอาจจะต้องการให้ลูกหรือว่าคนในครอบครัวไว้ใช้สักคันหนึ่งอันว่ามัน ค่อนข้างที่จะดีกว่าตัวรถทั่วไปนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัย ABS ก็มีฟังก์ชันก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดสำหรับตัวมิดถูกต้องไหมครับ ถ้าเกิดคันนี้เนี่ยอันขอนำเสนอในราคา 359,000 บาท 359,000 บาท ขออย่างเดียว ถ้าเกิดคนซื้อเครดิตดี ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.49 เพราะว่าสำหรับในปีนี้เงื่อนไขของทางธนาคารมันให้มาดี มันโจมตีมาค่อนข้างที่จะเยอะ มันเป็นข้อดีให้กับผู้บริโภคได้เลือกในการเอาข้อเสนอที่ดีที่สุดนะครับ คราวนี้เดี๋ยวอันจะมีตรงนี้ support ให้ 1. ประกันภัยอันซื้อให้เลยฟรีนะครับ 2. ถ้าเกิดดูในคลิปนี้แล้วจองมา บัตรเติมน้ำมันอีก 2,000 บาท อันพร้อมทำให้ 3. ส่งฟรีทั่วประเทศ 4. มีบริการช่วยเหลือรถสไลด์ให้ 1 ปี และก็อย่างที่ 5 ขับฟรีอีก 45 วัน มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านนะครับ แล้วก็จัดส่งตัวรถให้ฟรี ไม่จำกัดระยะทางอย่างที่ได้มีการบอกไปเมื่อสักครู่นี้สำหรับตัวนี้ถ้าเกิดพี่ๆท่านใด คุณผู้ชมฮะดูอยู่แล้วสนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือจะเป็นตัว ID Line add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่อกันเข้ามาตอนนี้ได้เลย และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ